วันนี้ทุกคนนะครับก็มาหาเงินออนไลน์ แอปหาเงินฟรีนะครับ ก็ ห้าร้อย บาทที่เราจะทำการถอนเงินในคลิปนี้นะครับ จากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ไทย เดลี่ นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านข่าวทุกคนนะ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับไทย เดลี่ นะครับ หรือถ้าคุณจะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับที่ description นะครับ ก็แอปนี้นะครับเปิดตัวมาหลายปีแล้วทุกคนนะครับ อ่า ก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม นะครับ ตอนนี้ก็ สองห้าหกแปด แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาเปิดการอัปเดตกันเลยนะครับ เพราะว่าผมอัปเดตเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะ เกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ กิจกรรมตรงนี้อันดับการเชิญแจ็คพอตนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมนะ สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมติดอันดับที่เจ็ดได้มา ห้าร้อย บาททุกคนนะ ก็ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ สอง วัน สาม ชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็ติดอันดับอยู่แหละนะ แล้วก็ตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ซึ่งจะทำการถอนเงินในคลิปอยู่นี้เลยนะครับผมนะ ก็มาดูกันว่าเงินตรงนี้สามารถถอนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรากดคำว่าแลกเงินเลย แล้วก็เลือก ห้าร้อย บาท แล้วก็เลือก True Money Wallet นะครับ ยืนยันการถอนเงินนะครับ แล้วก็กดเลือกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ นี่ทุกคนนะ ก็ตอนนี้นะครับแสดงว่าถอนเงินได้นะครับ สิ่งที่เราต้องลุ้นอีกทีหนึ่งก็คือว่าเงินจะเข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะ ส่วนการหาเงินก็คือเป็นการ เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับอันนี้คืออีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็คือต้องเชิญเพื่อนนะครับ วิธีที่สองคือนะครับมาล็อกอินตรงนี้นะครับ เป็นการรับเหรียญฟรีนะครับวันนี้ได้มาอยู่ที่สิบเหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ อ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือนหนึ่งบทความจะได้รับเหรียญประมาณหนึ่งถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ อ่านบทความสามบทความจากการแจ้งเตือนนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับเหรียญอยู่ที่สามร้อยถึงห้าร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็อ่านหนึ่งบทความนะครับ จะได้รับประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็สุดท้ายคือแชร์ไปยัง Facebook นะครับ จะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมมาทำภารกิจเกี่ยวกับอ่านหนึ่งบทความนะครับ ที่จะได้รับหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญอันนี้นะครับ ผมนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ สามารถเลือกเลยว่าเราจะอ่านข่าวเกี่ยวกับประเด็นไหน เกี่ยวกับหมวดหมู่ไหน ผมก็เลือกเป็นต่างประเทศนะ แล้วก็ขอเลือกเป็น อันนี้ละกันนอนในเมืองหลายเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผชิญฝุ่นพิษจิ๋ว เลวร้ายสุดๆตรงนี้ทุกคนนะ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนนะ อ่า พี เอ็ม นับ สองจุดห้า ทุกคน โอ้โห ผมนึกว่านะ เป็นในส่วนของอากาศเย็นนะไม่ก็ ว่าอากาศหนาวเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ภาคใต้ทุกคน ปกติภาคใต้ไม่หนาวประมาณนี้ทุกคนนะ เปิดมารู้สึกว่านึกว่าฝนจะตกฟ้าครึ้มสุดท้ายคือไม่ใช่ทุกคนนะ พอเปิดอ่านในข่าวคือมันเป็น พี เอ็ม ทุกคน อ่า ตรงนี้ก็ ใครมาไหนไปไหนนะครับผมนะก็ดูแลสุขภาพด้วยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่าอันนี้รับมาทุกคนนะเมื่อกี้อ่านข่าวมารับมานะครับกดรับไปเลยได้มาอยู่ที่สิบห้าคะแนนด้วยกันนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็เราก็สามารถที่จะไปรับภารกิจนะไปรับรางวัลได้ที่คนห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญปรากฏว่าได้หกสิบสี่เหรียญนะครับเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ไปทำภารกิจอื่นต่อไปได้เลยเนาะภารกิจข้างล่างนี้คือโบนัส วี ไอ พี นะครับ ตอนนี้โบนัส วี ไอ พี ไม่มีภารกิจให้เราทำนะครับ แล้วก็ภารกิจสะสมคะแนนนะแล้วก็แบบสอบถามภารกิจเชิญเพื่อนแล้วก็ภารกิจเล่นเกมเพื่อรับรางวัลแล้วก็ภารกิจวงล้อแห่งโชคนะครับ ภารกิจวงล้อแห่งโชคนั้นเรามีทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันที่เราสามารถจับสปินได้เนาะ กดเข้าไปเลยนะครับ สปินครั้งนี้นะครับผมได้มาอยู่ที่ อ่าสิบสองเหรียญนะครับผมแล้วก็กดสปินต่อไปเลยแต่ว่าเมื่อเรากดสปินจนครบสามครั้งเราสามารถที่จะเปิดหีบสมบัติได้นะครับ อันนี้ได้มาอยู่ที่สิบสองครั้งเช่นเดียวกันนะครับผมนะ กดจับรางวัลฟรีต่อไปนะครับ ครั้งนี้นับได้อยู่ที่อะไรเอ่ยได้เป็นแบนเนอร์หรือเปล่าอ่านได้เป็นแบนเนอร์นะครับก็คือกดกระบาดปิดไปเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ spin ให้ครบทั้งหมดอยู่ด้วยกันห้าครั้งแล้วกันแล้วก็ไปกด หีบสมบัตินะครับอ่านได้มาอยู่ที่สามเหรียญนะครับผมนะ กด spin ต่อไปนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ได้เป็นในส่วนของคะแนนสองเท่านะครับแล้วก็ไปกดที่เหรียญนะครับได้เป็นในส่วนของเหรียญหกเหรียญด้วยกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนนะในส่วนของอันนี้นะเป็นแอปเก่านะแล้วก็มารับเหรียญข้างบนนี้ได้เหมือนกันนะครับข้างบนมุมขวามือที่เมนูหน้าหลักนะครับอันนี้ได้มาอยู่ที่สิบเอ็ดเหรียญแล้วก็รอหนึ่งชั่วโมงก็มากดรับต่อได้นะครับผมนะก็สำหรับใครที่มีความสนใจนะครับหรือมีคำถามอะไรนะครับไอ้ว่าต้องบอกก่อนนะแอปนี้นะครับก็ เหมือนกับว่านะครับมีการสุ่มจ่ายนะเพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่าถอนไปหนึ่งปีสองปียังไม่เข้าเรื่องเงินยังไม่เข้าเนาะซึ่งตรงนี้นะครับมันมีสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือเราทำผิดกฎของเขาหรือเปล่านะอย่างเช่นใช้ วี พี เอ็น หรืออย่างอื่นๆนะครับอย่างที่สองคือเขาอาจจะสุ่มจ่ายจริงๆก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับผมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันในสองคลิปนี้นะครับส่วนเงินตอนนี้นะครับยังไม่ได้รับนะคือเราถอนไปละนะห้าร้อยบาทเมื่อกี้แต่ว่าเขายังไม่ได้โอนเงินมานี่ทุกคนเห็นไหมเวลาสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วห้านาทีด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เงินยังไม่เข้ามานะเดี๋ยวผมจะรออีกประมาณ อ่าแป๊บเดียวนะประมาณ สองถึงสาม นาทีถ้าเงินไม่เข้าเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ก่อนแล้วก็ถ้าเงินเข้ามายังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งในหน้าชุมชนหรือไม่ก็หน้าอื่นแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมนะก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะปรากฏว่าเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะเมื่อหนึ่งนาทีที่ผ่านมานะครับจำนวนอยู่ที่ห้าร้อยบาททุกคนนะก็แสดงว่า ตอนนี้นะครับก็ผมก็ถอนเงินแล้วก็เงินเข้ามาอยู่นะครับผมนะก็วิดีโอนี้ทุกคนนะมาอัปเดตนี่ทุกคนนะขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ ได้รับเงินขอแสดงความยินดีในการถอนเงินสำเร็จ ได้รับ ห้าร้อย บาท โปรดคลิกเพื่อดูรายละเอียดการถอนเงินได้เลยนะครับ นี่ทุกคนได้ยืนยันนะครับ ได้มาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทจริงๆนะครับผมนะ ก็อ่าอันนี้นะผมก็ยังไม่ชัวร์นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันสุ่มจ่ายยังไงนะ แต่ว่าถามว่าคุณทำผิดกฎแน่นอนคือเขาไม่จ่ายแน่นอน แต่ว่าถ้าหากว่าคุณทำถูกกฎแล้ว แต่ว่าเงินยังไม่เข้า ก็น่าจะเป็นการสุ่มจ่ายจริงๆนะครับผมนะ ซึ่งแอปที่ผมเล่นเมื่อกี้คือแอป ไทย เดลี่ ซึ่งอยู่ในเครือของ แท็บคอย Go Daily แล้วก็ AdWords นะครับผมนะคือเป็นอยู่ในค่ายเดียวกันเนาะ